ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งมาเลือกวิธีว่าเราสิปลูกผักชนิดใดแบบใดเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวนี่เป็นผักที่เราต้องหาเงินทุนเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าเราต้องมารักษามันเลย คือไร่หนึ่งเนี่ยประมาณสองหมื่นค่ะ บ่เกินสองหมื่นบาทเนาะต่อไร่เราต้องหาเงินก้อน มีเงินสำรองเงินก้อน มาลงทุนอย่างเฮาสิเฮ็ดห้าไร่ มันก็ต้องลงทุนเก็บเป็นแสนนะคะ อันวิธีที่สิเลือก อันปลูกนะ คือต้องหาเงินก้อนอย่างผักชนิดนี้ คือผักกาดขาวหรือผักอีลุย กะหล่ำดอก กะหล่ำปีหรือกะหล่ำหัว ผักเขียวปีอย่างเงี้ย เพราะเป็นผักที่คือเวลาได้อายุมันก็สิได้ตัดรวดเดียวเทียเดียวเลย แล้ว แล้วมันก็มีข้อดีข้อเสียอยู่คือกันค่ะ อันนี้คือหาเงินก้อนมาลง แต่ถ้าได้รู้จังหวะหรือว่าได้ราคาขโมยราคาเนี่ยก็ได้หลายค่ะต่อไร่ ยังไร่หนึ่งเนี่ยเราลงทุนไปสองหมื่นถ้าได้ราคาเนี่ยมันก็ถุงละร้อยถ้าได้ถุงละร้อยเนาะมันก็ได้หกเจ็ดตันก็ได้หกเจ็ดหมื่นหักค่าใช้จ่ายแล้วเราก็เหลือเยอะค่ะ แต่ถ้าบดได้ราคา มันก็บางครั้งก็สาวทุนคืนไม่ได้หรอกค่ะเพราะถุงต่ำกว่าห้าบาทถุงละห้าสิบค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะทั้งค่าคนงานตัดของอันอย่างราคามันก็บ่แน่นอนตามตลาด ถ้าเราปลูกผักได้มันก็คือได้ ถ้าบางครั้งมันเป็นโรคหรือเป็นฝนลงหรืออะไรอย่างลงอย่างเงี้ยเป็นโรคเป็นเน่าเป็นอย่างเขาก็ขาดทุนไปเลยค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นผักกะหล่ำดอกเนาะกะหล่ำดอกนี่ก็ได้หาเงินก้อนมาลงคือกัน อันนี้ก็เสี่ยงความเสี่ยงมันก็มี มันมันต้องอยู่ที่เรารักษาค่ะ ถ้ารักษาดี มันก็ออกดอกพร้อมกันเราก็ได้บ่ได้ตัดหลายครั้ง ถ้า ถ้าอย่างเงี้ยมันบ่เสมอเงี้ย มันก็ได้ตัดตัดหลายครั้งอยู่ค่ะ เพราะว่ามันบ่ออกพร้อมกัน คือเราก็ต้องรักษาไปเรื่อยฉีดยาไปเรื่อยอย่างไปเรื่อยต้นทุนก็สูงอยู่ ถ้าได้ได้ราคาก็ได้หลาย เงินกระตาละร้อยกว่าค่ะ ยังไรหนึ่งนี่ก็จะประมาณสี่ตัน ก็ได้สี่ห้าหมื่นหกหมื่นอยู่ค่ะต้นทุนมันก็พุ่นละสองหมื่นพุ่นนะคะ หรือบางครั้งนะครับนอนลงแหงหรือบ้งลงแหงมันก็ หลายกว่าสองหมื่นค่ะ ต้นทุนนะ วันนี้ อีกผักอีกชนิดหนึ่งคือ ที่บ่ได้ลงทุนเอาเงินก้อน ลงก็คือมีประเภท ถั่วฝักยาว บวบงู แล้วก็ มะกระเจี๊ยบ มะกระเจี๊ยบนี่เพราะว่า อันสิ่งที่เป็น เป็นผลอะค่ะ เพราะว่าเรารักษาตั้งแต่น้อยๆนี่ มันก็บ่ได้ใช้เงินก้อนหลายปานใดพอรักษาไปเรื่อยๆเนาะ พอได้เก็บผลผลิตเราเราก็ได้รักษาไปเรื่อยคือว่าเนื้อมันยำมันนะคะ คือ เราได้มาเราก็ไปซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออย่างมา พอบ่ได้หาเงินก้อนมาลงทุนอย่างเดียวความเสี่ยงของราคาก็คือกัน เพราะว่ามันเก็บได้นานค่ะ แต่ก็เก็บได้นาน แต่ราคาก็ บนบ่ได้เงินก้อนคือพวกผักประเภทนี้นะคะ แต่หากความเสี่ยงมันก็คือน้อย น้อยกว่าที่จะขาดทุนค่ะ นี่คือว่าได้ก็ได้หลายขาดทุนก็ขาดเลยค่ะ ถ้าผู้ใดสิตัดสินใจเฮ็ดก็พิจารณาดีๆเด้อค่ะ บางคนก็มักเงินก้อนบ่ได้ลำไร ตัดครั้งสองครั้งสามครั้ง ก็เฮ็ดยังไม่เลยฉันก็เฮ็ดประเภทนี้ค่ะ ก็ต้องศึกษาดีๆว่า ช่วงใดมีราคา ช่วงไหนบ่มีราคา แต่ส่วนที่พวกใหญ่แม้ว่าพวกฝักยาวพวกบวบ อันบวบงูบวบหอม หรือเป็นผัก เป็นแบบมะพริกเป็นอะไรอย่างซี่คือบ่ได้หาเงินก้อนมาลงเท่าใดแต่ แต่เราเราก็บ่ได้เสี่ยงราคาเท่าใดค่ะ คือเรา รักษาไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยงั้น อาจจะบ่ได้หลาย รักษานานครับ แต่บ่ได้หลายคือ แบบตุ่มเดียวได้เป็นแสนอย่างซี่ มันก็พออยู่ได้แต่ความเสี่ยงของ การปลูก มันก็ น้อยลงเสี่ยงที่สิขาดทุนนะคะ แล้วก็มะละกอก็ดีเลยค่ะเดี๋ยวเพราะว่าเราก็บ่ได้หาเงินก้อนลงเท่าใด มันได้เก็บยาวค่ะ ได้เก็บหลายเก็บโดนเป็นเงิน เราสิเอื้อนว่าเป็นเงินเดือนก็ได้เป็นเงินปีก็ได้ อันนี้ ดอกนี่ประมาณได้เดือนแล้วค่ะใกล้สิได้ ได้ตัดแล้วเพิ่นมาพ่นยา นี่กำลังจอ นี่ กำลังเอิ้นเป็นไส้ปลาคอค่ะ กำลังจอดอก ที่ประมาณครึ่งเดือนก็ได้ตัดแล้วว่าเนี่ย นี่ค่ะ เป็นไส้ปลาคอเด้อ นี่ ตุ่มๆออกมานี่ทางดอกมันอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ อันตอนหน้าฝนนี่เราก็ต้องขึ้น ขึ้นแปลงไว้เลยเพราะว่าฝนตกนี่มันสิเน่าง่ายค่ะ ก็ต้องมันฉีดยา กันเชื้อราไว้ก่อน ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนมักลิ้นไม้ หรือเพกาของยายแมวเอง ที่ยายแมวตัดสินใจปลูกผักประเภทนี้ก็คือ เราไม่ได้ลงทุนหลายอะค่ะ ลงทุนเงินก้อนแล้วก็ เก็บได้โดนค่ะ เป็นอาจจะเป็นคล้ายเป็นเงินราย สัปดาห์เฮาหรือเป็นรายเดือน เป็นรายเดือน ส่วนปลูกพริกแซมไว้นี่ก็เป็น พืชอายุสั้นก็เป็นรายสัปดาห์รายเดือนของเฮาคือกัน อันนี้ประมาณรายเดือนรายสัปดาห์ได้คือกันค่ะเพราะพริกนี่ถ้าได้เป็นมากก็สิบมื้อเก็บ อันส่วน มักเพกาหรือมักดินไม้นี่ก็ อาทิตย์หนึ่งค่ะเก็บ นี่กำลังติดค่ะ ฉีดยาไปสองครั้งฉีด หัวหมุนไข่ค่ะเฮ็ดเอง กำลังกำลังกำลังติด คือเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะที่เฮ็ดผักก็บ่ค่อยไหวแล้วค่ะ คือ หายกองซีดนะคะบ่ค่อยไหวซีดยา เพราะว่ามันได้ซีดบ่อยค่ะ ผักพวกผักประเภทนั้น ก็เลย แต่ก่อนยายแมวก็เฮ็ดค่ะ เฮ็ดผักพวกประเภทนั้นคือประเภทลุย หรือผักกาดขาวผักกะหล่ำดอก เฮ็ด อย่างน้อยห้าไร่หกไร่ สองอย่างอย่างละสามไร่อย่างเงี้ยเราก็ต้องหาเงินก้อนมา อย่างน้อยลงทุนก็ตั้งหกเจ็ดหมื่น แปดหมื่นค่ะ หาเงินมาลงทุนไว้เนาะซื้อปุ๋ยซื้อยาซีดมาสำรองไว้เพราะว่ามันเป็นผักอายุอายุสั้นเราพลาดไปได้ขั้นเราต้องเบิ่งเอาใจใส่ตลอดเวลาค่ะว่า หนอนลงบ่ออย่างลงบ่ออย่างเงี้ย ส่วนนี้เราก็บ่ใครบ่ใคร ได้ซีดเท่าใดค่ะ อืมยายแมวก็ เอา ไปเอาปุ๋ยขี้งัวเอาขี้งัวมา โหยใส่แล้วเนี่ย ขี้งัวมาใส่ไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วพอดีฝนตกค่ะ ก็มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายทอดวิธีให้ วิธีคิดวิธีอันแนะนำวิธีเนาะใครอยากมาลงทุน มักแบบใดถ้าเรามีทุนน้อยเราก็เอาที่เสี่ยง น้อยๆไว้ก่อน ลองเฮ็ดไปทีละน้อย แล้วก็ คลิปหน้ายายแมวสิมาบอกวิธีว่า สิกะราคาสิเฮ็ดช่วงไหนดีอย่างดีมีวิธีคิดวิธีขั้นแบบใด ถ้ามักก็ กดไลค์กดติดตามไว้เด้อค่ะ ยายแมวสิมา บอกวิธีคิดวิธีทำ เกษตร ว่าคิดจังใดเฮ็ดจังใดกันมาทางลมสักเนี่ย คืออาชีพปลูกผักกันทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลแล้วค่ะ ทั้งจังหวัดทั้งนี่นะเฮ็ดการเกษตรปลูกผักกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่ที่เฮ็ดกันเนี่ย คือเป็นแหล่งแหล่งผักใหญ่เนาะ ผู้ใดอยากรู้ก็ลอง search เบิ่งตลาดผัก สี่แยกพ่อขุนหรือว่าสี่แยก เสียงอดิศรจังซี้มันจะมีให้เบิ่งว่าตลาดมันเป็นยังไงค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ